ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องสินค้านะครับในงาน Apple Event ที่จะมาถึงเร็วๆนี้นะครับ ก็มาคุยกันว่าสินค้าที่ ทุกท่านอยากให้มามากที่สุดมาฟังกันครับ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเก็บข้อมูลนะครับจากช่อง YouTube ต่างๆนะครับ แล้วก็การรับชมในสินค้าต่างๆ ที่ทุกคนสนใจกันนะครับ ก็เอามาดูกันว่าอันไหนจะน่ามามากที่สุดนะครับ ครับเริ่มจาก iPad mini 6 เลยนะครับ ตอนนี้ก็มีหลายกระแสนะครับ อยากให้มามากที่สุดนะครับ เนื่องจาก iPad mini 6 นะครับ ก็เป็นตัวขนาดเล็กนะครับ แต่ปรับจอให้ใหญ่ขึ้นนะครับ และรูปทรงให้เหมือน iPad Air 4 นะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากจริงๆครับ ก็เลยเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ในส่วนของการวิเคราะห์ผลนะครับ ครับอันดับ2นะครับเป็น iPad Gen 9 นะครับ ก็เป็นตัวนี้ที่ ทุกคนรอคอยนะครับ เขาจะปรับโฉมหน้าจอให้เป็น 10.5 นิ้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของชิปก็แรงยิ่งขึ้นนะครับ ราคายังคงเดิมนะครับ ครับที่มาอันดับ 2 เพราะว่านะครับ ตอนนี้ก็เรียนออนไลน์กันเยอะนะครับ ก็อยากได้ iPad ราคาถูกนะครับ ก็รอที่จะเอา iPad Gen 9 นะครับ ยังไม่ซื้อ iPad Gen 8 กันนะครับ สินค้าตัวที่ 3 นะครับ ที่มาแรงอีกตัวหนึ่งทีเดียวก็คือ Apple Watch Series 7 นะครับ ตัวนี้นะครับก็ตกเป็นอยู่ในอันดับที่ 3 เพราะว่านะครับ Apple Watch Series 6 เพิ่งมานะครับ Series 7 ถ้ามานี่ก็ Series 6 มีราคาตกแน่นะครับ เพราะว่าที่แจ้งไปนะครับในส่วนของ Series 5 นะครับ ตกมากนะครับ เมื่อต้นปีอยู่ที่ราคามือ 21,000นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ 5,000 บาทแล้วนะครับ ก็รอดูกันนะครับว่าถ้าซีรีส์7มานี่จะตกกันขนาดไหนนะครับ ในส่วนของราคานะครับครับ สินค้าตัวที่ 4 นะครับที่ทุกคนอยากให้มานะครับ iPhone 13 นะครับ ก็ได้รีวิวกันเยอะมากนะครับ ในรูปแบบหลาย ๆ แบบนะครับของ iPhone 13 นะครับ แต่ผมว่านะครับ iPhone 12 เหมือนกับ Apple Watch เลยยังใช้ไม่ได้เท่าไหร่เลยนะครับ หรือว่ายังผ่อนไม่หมดเลย ก็ 13 จะมาแล้วนะครับ ก็มาก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ก็คนที่ยังไม่ได้ซื้อ iPhone 12 ก็ซื้อ iPhone 13 จะเสถียรกว่านะครับ ตรงนี้ก็รอลุ้นกันครับว่าจะมาไหมนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ครับในส่วนของ iPhone SE 3 นะครับ ก็ตัวนี้นะครับได้รีวิวกันเยอะมากจริง ๆ นะครับ แต่ความสนใจนะครับจะน้อยกว่านะครับ เพราะว่ารูปทรงนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนกับ iPhone XR นะครับ ก็เป็นอะไรที่ไม่แตกต่างเท่าไหร่นะครับ ทุกคนก็ให้ความสนใจน้อยนะครับครับในส่วนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Apple Pencil 3 นะครับ ก็ตัวนี้กระแสไม่แรงเท่าไหร่นะครับ แต่ก็อยากดูตัวใหม่กันนะครับว่ามันจะสวยมันจะทำอะไรได้เยอะแค่ไหนนะครับครับสุดท้ายจริงๆนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ AirPods Pro นะครับ ก็อยากได้ตัวใหม่กันนะครับ ว่ามีประสิทธิภาพสูงขนาดไหนนะครับครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ลองวิเคราะห์กันมาแล้วนะครับ ความน่าจะเป็นนะครับในส่วนของการที่สินค้าจะออกเนี่ยมีกระแสแรงมากนะครับ ในส่วนของ iPad ก็ดีนะครับ หรือ iPhone ก็ดีเนี่ยทุกคนก็รอคอยกันนะครับ รอคอยกันมากเลยว่าจะออกมานะครับ เพราะว่าเตรียมเงินไว้รอแล้วนะครับ ในส่วนของiPad iPhone หรือได้ขาย iPad ไปแล้วมือ2นะครับ ก็เพื่อจะเตรียมตัวซื้อ iPad ตัวใหม่นะครับ ก็ทุกคนก็ลองดูนะครับ หรือใครที่นะครับไม่อยากรอตัวใหม่นะครับ ก็รอราคาลดนะครับ ในส่วนของตัวเก่าก็ได้นะครับ เพราะว่าที่ได้รีวิวไปก็ลดเยอะมากนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้สินค้าอะไรที่จะมาในงาน Apple Event นะครับ ช่วยกันคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ